รสมือเมียวันนี้จัดใหญ่จัดเต็มจึก
เห็นแค่นี้ก็น้ำลายสอแล้วครับ
จริงนี่
ดูซะก่อนอาหารง่ายๆข้าวเปล่าไข่เจียวฝีมือเมียหรือว่าฝีมือแม่ฝีมือของคนที่เรารักก็ทำให้เราอิ่มได้ ในความอิ่มอร่อยนั้นเติมเต็มด้วยความสุขและความรัก
ที่เขาเรียกว่าอิ่มท้องอิ่มใจใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดเลย
ทัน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  หม้อ <laughs> ไฟกลับมาอีกแล้วนะครับผมกับรสมือเมียวันนี้อยู่กองถ่ายนะครับไม่ได้ใช้นานมากหม้อนี้ เมนูวันนี้ของเราก็เป็นบักกุ๊ดเต๋กินกับข้าวซึ่งวันนี้เราใช้ข้าวกล้องนะครับผมหุงกับข้าวสังหยดใส่ควีนัวเหมือนเดิมแล้วก็มีน้ำจิ้มบักกุ๊ดเต๋นะครับเป็นน้ำส้มพริกน้ำส้มเนี่ยนะฮะ กับบักกุ๊ดเต๋ของเราก็จะเป็น นะฮะกระดูกหมูแบบนี้ต้มได้เปื่อยๆนะครับใน ก้น กระติกของ น้ำซุปเนี่ยก็ยังมี เครื่องยาจีนทั้งหลายนะครับผมแน่นๆจืดๆ
วิธีทำขั้นแรกเอากระดูกหมูไปต้มแยกหม้อเอาไว้
วันนี้จะขอต้มหมูแยกวันนี้ขอแยกหน่อยให้มันไม่ขุ่นไม่อะไรจนเกินไป
เวลาซุปมันใสๆก็น่ากินดีนะครับ
แล้วก็ใส่เกลือตามด้วยเมล็ดพริกไทยดำ ส่วนอีกหม้อเทน้ำตั้งไฟใส่เครื่องบักกุ๊ดเต๋
บักกุ๊ดเต๋แม่ให้ โอ้นี่เขาให้มาเนี่ย
เป็นอย่างนี้เลย
เดี๋ยวเราจะใส่2อันเลย
ลำดับต่อไปคือชุดเครื่องยาจีนนั่นก็คือเขาเรียกว่าเกากี้ส่วนของแม่ลีเรียกเกาเจ้ง
เม็กตังแรง แล้วอันนี้ล่ะครับเฮีย
เครื่องยาจริง
งั้นอันนี้ล่ะครับ
ก็เครื่องยาจริงเหมือนกัน
ปลื้อลาวมื่นหัวเม็ดและที่ถูกต้องมันคืออะไรกันบ้างล่ะ
พลื้อลาวมึนหัวเม็ด
เครื่องยาจีนเม็ดผักชี
เนี่ย
30% เม็ดเก๋ากี้แห้ง 20% แปะเจีย 16% บักคี
มาเป็นชุดสำเร็จแบบนี้ก็ง่ายดีเหมือนกัน
เครื่องยาจีนแบบใสๆ
ใช่
ขั้นตอนต่อไป
คือแยก
รากผักชี
รากผักชี
ใช่ ไอ้พวกนี้คืออันที่เราจะไม่เหลือไว้ก็จะแยกออก
ในนี้ก็มีรากผักชีกระเทียมแล้วก็เม็ดผักชีลงไปต้มในหม้อน้ำเดือดเสร็จแล้วก็เอาซองบักกุ๊ดเต๋สำเร็จรูปใส่ลงไปทีละซองตามด้วยเครื่องสมุนไพรต้มยาจีนไอ้ยะลุยเม็ดส่วนเกากี้เม็ดสีแดงเราจะใส่ตามไปที่หลัง
ต้มยาจีน นี่เห็ดหอมเมื่อกี้เราล้างไปแล้ว2 รอบ ต้องล้างก่อน เพราะว่า บางคนแช่เลยแช่น้ำแต่ว่าลืมว่าแบบมันจะมีฝุ่นมีอะไรมากับเห็ดหอม
ใส่ซองบักกุ๊ดเต๋สำเร็จรูปลงไปอีกซองเพื่อความหอมหวนชวนอร่อย
ตอนนี้กลิ่นบักกุ๊ดเต๋หอมคลุ้งไปทั้งบ้านแล้วครับ
ให้น้ำมันมีกลิ่นหอมเยอะๆ
ระหว่างที่รอซุปซองกระดูกหมูที่ต้มไว้สักหน่อย
หน้าตาดีดี
ร้อยแน่นอนพอน้ำซุปได้ที่เคลียร์เครื่องยาจีนที่เราไม่ต้องใช้ออก
นะนั่นก็
เออ นี่ก็นานพอสมควรแล้วนะ นี่ก็จะเป็นเหลือแต่เครื่องยาจีน
ไม่กินแล้ว
แล้วย้ายกระดูกหมูมาใส่ในหม้อซุปบักกุ๊ดเต๋
ความอร่อยกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
มีฟอง มันจะไม่ขุ่นเท่า
อันนี้ช้อนแบบ ช้อนฟองแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้มมันไปรอบหนึ่งก่อน
มันจะได้
คือด้วยความที่อะไรรู้ไหม คือเสียดายน้ำความเข้มข้นของบักกุ๊ดเต๋อะ
เพราะถ้าตุ๋นซี่โครงหมูในน้ำบักกุ๊ดเต๋มันต้องใช้เวลานานมากทำให้น้ำซุปบักกุ๊ดเต๋ระเหยไปจนเหือดถ้าเติมน้ำเข้าไปจะทำให้น้ำซุปเจือจาง
อ๋อ เข้าใจละที่ต้องต้มแยกหม้อมันมีเหตุผลแบบนี้นี่เองอะ
หลังจากที่เราลำเลียงกระดูกหมูมาใส่ในหม้อบักกุ๊ดเต๋เรียบร้อยแล้ว
อันนี้น้ำสต๊อกเดี๋ยวเราจะเติมเข้าไป
ขั้นตอนต่อไปก็ปรุงรสตามใจชอบ
น้ำตาลลงไปนิดนึง
ใส่เห็ดหอมที่หั่นเอาไว้ลงไปในหม้อใช้น้ำแช่เห็ดหอมเติมลงไปได้นิดหน่อย
ไม่ต้อง เดี๋ยวความเข้มข้นมันจะหายไป
แล้วก็ถึงเวลาเกากี้แดงๆเขาเรียกเกากี้แต่คงไม่ดีเขาเรียกเกาเจ้งอะ
มุกนี้เล่นไปแล้วครับเฮีย
อายะลกทั้งวันนี้และนี่คือ
พริกเหลือง
สำหรับทำน้ำจิ้มบักกุ๊ดเต๋
พริกเหลืองกระเทียม ผักชีนี่คือใส่ให้มันหอมๆ เดี๋ยวผักชีเดี๋ยวไปใส่ทีหลังก็ได้
ส่วนประกอบสำคัญคือน้ำส้มสายชู ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาล และน้ำมะนาว
ใส่น้ำมะนาวนิดนึง
เสร็จแล้วก็เอาไปปั่น เติมผักชีที่เตรียมไว้แล้วปั่นอีกรอบ ภรรยาขอแต่งรสด้วยน้ำตาลอีกนิดนึงจะได้ลงตัว
โอเคนะรสชาติมันดีแล้วล่ะ
และนี่คือขั้นตอนการทำน้ำจิ้มและบักกุ๊ดเต๋ของเรา
Enjoy the baby.
แถมด้วย นี่ เส้นบุก ใส่เข้าไปเลยนะ อันนี้ก็เป็นคือเต้าหู้นะ โปรตีนเกษตรอะ ต้มเข้าไป ก็กรรมวิธีก็เหมือนเดิมก็คือเสียบปลั๊กแล้วก็รองน้ำลงไปใต้ กระติกนี้นะครับใช้ง่ายนะฮะกระทัดรัด แล้วก็รอเขาเดือด นะฮะจริงๆคือน้ำซุปเราเนี่ย ยังอุ่นอยู่นะครับผมสามารถกินได้เลยเพราะว่าเวลาในการเบรกเรามีไม่เยอะนะฮะ รสมือเมียวันนี้อร่อยแน่นอน มีน้ำซุป บักกุ๊ดเตดีมากเลยนะฮะเพราะว่าเป็นเครื่อง บักกุ๊ดเตแบบสำเร็จรูปนะฮะ อันนี้ได้มาจาก แม่ของพาณิชย์นะครับอภินันทนาการมาให้ทดลอง โอ้ยลวด เข้าไปชิ้นใหญ่ออกมาเหลือแค่นี้เพราะอะไรเพราะเนื้อมันอยู่ในปากเรียบร้อยแล้ว ที่สุด รอเดือดไม่ไหวแล้วนะกินก่อนนะ มันอุ่นอยู่แล้วอะ ดูซะก่อนเห็นควันไหมเห็นควันไหม ข้างล่างเริ่มอุ่นแล้ว ที่สุด บักกุ๊ดเต๋เนี่ย เสน่ห์ของเขาอยู่ที่น้ำซุปมันต้องหอม นี่หอมมาก หอมแบบนวลเนียนนะเนาะ มันเด็ดตรงที่ น้ำจิ้มเนี่ย สุดไปเลย มันไม่ใช่แกงส้มนะครับแต่ว่ามันก็สดอร่อย สดคล่องคอมากในวันทำงานนะครับบางที ในกองถ่ายมันก็จะมีเรื่องชุลมุนนู่นนี่ให้เราลุ้นกันในแต่ละคิวก็ไม่เหมือนกันปัญหานั่นปัญหานี่ปัญหาสภาพอากาศเสียงเครื่องบินที่เข้ามาบ้าง แต่เราก็ต้องผ่านไปให้ได้ เพื่อให้เป็นงานที่ดีที่สุดช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดของทุกคนในกองนะ ก็คือช่วงเบรกช่วงได้กินอาหารกินของอร่อยๆนะครับผมอย่างเราเองเนี่ย ติดรสชาติแบบนี้ มีอาหารฝีมือภรรยานะครับ ทำให้กินที่กอง ทุกคิวจัดมาแน่นจัดมาเต็มจัดมาจุกๆแบบนี้ สงสัยจะหมดหม้อแล้วล่ะครับ ส่วนใครที่สนใจหม้อแบบนี้ work ไหมสะดวกไหมก็สะดวกดีนะเล็กกระทัดรัดแล้วก็พอดีกินนะ ใช้งานที่บ้านก็ได้ เอาไปใช้งานที่ทำงานหรือว่า ข้างนอกก็ได้ ใครสนใจอยากได้พิกัดนะฮะ เดี๋ยวแปะไว้ให้ในคอมเมนต์ใต้โพสต์ส่วนใน TikTok ก็จะใส่ไว้ในตะกร้าให้นะครับ ข้าวรสมือเมีย จริงๆมันไม่ใช่เป็นคลิปที่รีวิวอาหารอย่างเดียวนะฮะ <laughs> มันเป็นคลิปที่รีวิวความสุขที่เราสร้างได้ด้วยตัวเราเอง ด้วยคนในครอบครัวเราเองโดยที่ไม่ต้อง พึ่งคนอื่นความสุข เล็กๆง่ายๆในชีวิตทำให้เราชุ่มชื่นหัวใจได้ไม่จำเป็นจะต้องตั้งเป้าว่าต้องเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่มันถึงจะมีความสุข อาหารง่ายๆก็ทำให้เราอิ่มได้ ในความอิ่มอร่อยนั้นเติมเต็มด้วยความสุขและความรัก ข้าวเปล่าไข่เจียวฝีมือเมียหรือว่าฝีมือแม่หรือว่าฝีมือของคนที่เรารักก็สามารถจะทำให้เรามีความสุขได้ รสมือเมียอย่างนี้ไม่รักได้ไงอ่ะ
ผู้กินกับ